เย็นวันนั้นท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมหานครเริ่มมืดครึ้มเมฆสีเทาก้อนใหญ่ลอยต่ำอยู่เหนือถนนที่การจราจรติดขัดหนาแน่นขณะที่กลิ่นไอดินจากฝนที่เพิ่งหยุดตกยังคงลอยอวนอยู่ในอากาศตรงมุมหนึ่งของฟุตบาทใกล้กับตลาดเก่าแก่ย่านคลองถมหญิงชราคนหนึ่งนั่งพิงเสาไฟฟ้าอย่างหมดเรี่ยวแรงผมเผ้าของแกยุ่งเหยิงเสื้อผ้าเก่าขาดรุ่งริ่งและข้างกายมีกระสอบปุ๋ยเก่าๆที่เต็มไปด้วยขวดพลาสติกและกระดาษลังผู้คนที่เดินผ่านไปมาต่างมองแกเพียงแวบเดียวแล้วเมินหน้าหนีเหมือนเช่นเคยไม่มีใครสนใจหญิงชราผู้นั้นเป็นที่รู้จักของชาวบ้านแถวนั้น ห่อในในชื่อป้าน้อยคนจรจัดที่เดินไปเดินมาอยู่แถวตลาดนี้มานานหลายปี แกเป็นคนพูดน้อยมักจะก้มหน้าทุกครั้งที่มีคนยื่นเศษเงินให้แล้วกล่าวขอบคุณด้วยเสียงแหบพร่าไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นใครมาจากไหนหรือทำไมถึงเลือกมาใช้ชีวิตข้างถนนเช่นนี้ วันนั้นบรรยากาศในตลาดดูตึงเครียดกว่าปกติตั้งแต่เช้าตำรวจจราจรและเจ้าหน้าที่เทศกิจได้สนธิกำลังกันจัดระเบียบทางเท้าพวกเขาไล่ต้อนแม่ค้าหาบเร่แผงลอยที่กีดขวางทางเดินและผลักดันคนไร้บ้านที่นอนตามหน้าร้านค้าให้ออกไปในกลุ่มเจ้าหน้าที่นั้นมีนายตำรวจหนุ่มหมวดอาทิตย์ผู้เลื่องชื่อเรื่องความดุแต่ก็เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานเขาเพิ่งย้ายมาประจำการในเขตนี้และต้องการสร้างผลงานให้เข้าตาผู้บังคับบัญชา เมื่อยามเย็นมาเยือนหมวดอาทิตย์เหลือบไปเห็นป้าน้อยนั่งอยู่ใกล้ป้อมตำรวจตรงจุดที่ห้ามไว้อย่างชัดเจน เขาเดินปรีเข้าไปหาด้วยฝีเท้าหนักแน่นในมือขวาถือกระบองยางประจำกายป้า ลุกมานี่เดี๋ยวนี้เสียงของเขาดังกังวานผู้คนเริ่มหันมามอง ป้าน้อยค่อยๆเงยหน้าขึ้นแววตาดูอ่อนล้ามีอะไรหรือจะพ่อหนุ่ม ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามานั่งตรงนี้ นี่มันที่สาธารณะไม่ใช่ที่หลับนอนหรือที่ขอทานเขาตวาดเสียงดังป้าน้อยพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลป้าแค่พักเหนื่อยแป๊บเดียวเจ้าพ่อหนุ่มเดินเก็บของมาทั้งวัน แต่ป้ากำลังทำผิดกฎหมาย ตรงนี้เป็นเขตจัดระเบียบความอดทนของอาทิตย์เริ่มขาดผึงเขากระชากกระสอบปุ๋ยของป้าน้อยแล้วเทของข้างในทิ้งลงบนพื้นถนนขวดพลาสติกกลิ้งหลุนๆลงไปในท่อระบายน้ำกระดาษปลิวว่อนไปที่เท้าของผู้คนที่เดินผ่านพ่อค้าแม่ค้าบางคนยืนดูอยู่ห่างๆส่วนใหญ่รู้สึกสงสารแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร คุณตำรวจอย่าทำแบบนั้นของพวกนั้นป้าหามาทั้งวันนะจ๊ะป้าน้อยร้องขอเสียงสั่นเครือมือเหี่ยวย่นสั่นเทาพยายามก้มลงเก็บของคืน พอได้แล้ว ป้าไปกับผมที่โรงพักเดี๋ยวนี้อาทิตย์ตะโกนพร้อมกับกระชากแขนหญิงชราอย่างแรง ในจังหวะยื้อยุดฉุดกระชากนั้นปลายเสื้อเก่าๆที่บางจนแทบเปื่อยของป้าน้อยไปเกี่ยวกับกระดุมเครื่องแบบของอาทิตย์และฉีกขาดเสียงดังแควก เสียงผ้าฉีกขาดทำให้ทุกคนที่มุงดูอยู่กลั้นหายใจบรรยากาศเงียบสงัดลงทันทีป้าน้อยยืนตะลึงไหล่ข้างหนึ่งของแกเผยให้เห็นรอยแผลเป็นยาวน่ากลัวบนผิวหนังทำเอาหลายคนตกใจพุทโธพุทธังแม่ค้าขายผักคนหนึ่งอุทานเบาๆอาทิตย์ที่เดิมทีกำลังโกรธจัดเริ่มทำตัวไม่ถูกเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำเสื้อแกขาดแต่ด้วยทิฐิและความอับอายทำให้เขายังคงวางมาดเข้มแข็งอย่ามาบีบน้ำตา นี่คือกฎระเบียบทุกคนต้องเคารพกฎเขาพูดแม้เสียงจะไม่หนักแน่นเท่าเดิม แต่ท่ามกลางฝูงชนชายหนุ่มสวมแจ็คเก็ตดำคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาเฮ้ย อย่ารังแกคนแก่สิว่าแกไม่เห็นเหรือว่าแกไม่ได้ทำใครเดือดร้อน เสียงนั้นจุดชนวนความไม่พอใจให้ชาวบ้านคนอื่นหลายคนเริ่มยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วอาทิตย์รู้ตัวว่ากำลังตกเป็นเป้าสายตาแต่ยังพยายามรักษาภาพลักษณ์นี่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่เรื่องของไทยมุงเขาประกาศแต่เพราะคำพูดนั้นเองคลิปวิดีโอนั้นจึงกลายเป็นไวรัลในเช้าวันต่อมา ในคลิปความยาวสองนาทีที่แพร่สะพัดไปทั่วโซเชียลมีเดียเห็นภาพชัดเจนว่าหมวดอาทิตย์ผลักและทำเสื้อหญิงชราที่ดูไม่มีทางสู้จนขาดวิ่นพาดหัวข่าวจากเพจต่างๆขึ้นตัวแดงเถือกตำรวจหนุ่มกลาง กระชากเสื้อคนแก่กลางตลาดชาวเน็ตจุกยับ สังคมออนไลน์ลุกเป็นไฟคอมเมนต์ถล่มทลายด้วยความโกรธแค้นและสะเตือนใจบ้างก็ว่าตำรวจไร้มนุษยธรรมบ้างก็เรียกร้องให้ไล่ออกแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่แค่ความโกรธของสาธารณชนแต่คือความสงสัยว่าหญิงชราคนนั้นคือใครมีชาวเน็ตตาดีบางคนซูมภาพในคลิปและสังเกตเห็นรายละเอียดที่คอของหญิงชรามีสร้อยสแตนเลสเส้นเล็กๆห้อยจี้รูปสัญลักษณ์หน่วยงานราชการเก่าแก่ที่สนิมเกาะกรังบัญชีผู้ใช้หนึ่งคอมเมนต์ว่าจี้นั่นมันเหมือนตราสัญลักษณ์ของกองทัพสมัยก่อนเลยนะ เหมือนของทหารผ่านศึกหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ยุคเก่า คอมเมนต์นั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของทฤษฎีสมคบคิดมากมายบ้างก็ว่าแกคืออดีตข้าราชการที่ถูกไล่ออกบ้างก็ว่าแกเป็นเหยื่อของการจับแพะกระทั่งมีคนเดาว่าแกคือภรรยาของนายทหารระดับสูงที่หายสาบสูญไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนณสถานีตำรวจนครบาลหมวดอาทิตย์ถูกเรียกตัวเข้าพบด่วนผู้กำกับประสิทธิ์นายตำรวจวัยกลางคนจ้องมองเขาด้วยสายตาคมกริบคุณรู้ตัวไหมว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันดังไปทั่วประเทศแล้ว ขอโทษครับท่าน ผมแค่ปฏิบัติตามคำสั่งจัดระเบียบคำสั่ง ใช่ แต่คำสั่งไม่ได้บอกให้คุณไปประจานคนแก่กลางตลาดแบบนั้นอาทิตย์ก้มหน้าเขาพยายามอธิบายว่าเป็นอุบัติเหตุแต่คลิปที่ออกไปมันฟ้องเป็นอย่างอื่น ผู้กำกับประสิทธิ์ถอนหายใจยาวคุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครก็แค่คนจรจัดธรรมดาครับท่านไม่ใช่ประสิทธิ์สวนกลับเสียงเรียบเราเพิ่งได้รับข้อมูลจากกรมพัฒนาสังคมผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ตาสีตาสาที่ไหน อาทิตย์เงยหน้าขึ้นสีหน้างุนงงประสิทธิ์พูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังชื่อจริงของแกคือคุณนันทิดาวิจิตรชัย แกเคยเป็นภรรยาของพันเอกสุเทพ นายทหารตรงฉินที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสิบสองปีก่อนหลังจากมีข่าวพัวพันคดีทุจริตเงินสวัสดิการกองทัพ ห้องทั้งห้องเงียบกริบอาทิตย์ยืนตัวแข็งทื่อทีนี้คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมเรื่องมันถึงลุกลามขนาดนี้ประสิทธิ์ถาม ข้างนอกนั่นข่าวเริ่มแพร่สะพัดเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งสื่อหลักเริ่มลงพื้นที่ตลาดชาวบ้านที่เคยเห็นป้าน้อยเป็นแค่คนจรจัดเริ่มนึกย้อนถึงพฤติกรรมแปลกๆของแกกิริยามารยาทที่เรียบร้อยเกินตัวสำเนียงการพูดภาษากลางที่ชัดถ้อยชัดคำและท่าทีที่แกมักจะก้มหน้าทุกครั้งที่ได้ยินเสียงไซเรนรถตำรวจราวกับมีความทรงจำอันเลวร้ายฝังใจ และในคืนนั้นเองขณะที่เมืองเริ่มเงียบสงัดใครบางคนในชุดดำยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเฝ้ามองจุดที่ป้าน้อยเคยนั่งอยู่จากในเงามืดใบหน้าของเขาถูกซ่อนอยู่แต่ในมือมีรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่งเป็นภาพหญิงสาวสวยสง่าในชุดข้าราชการยืนเคียงคู่กับนายทหารหนุ่มคนผู้นั้นกระซิบเบาๆคุณนายครับ ในที่สุดผมก็หาคุณเจอและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมด ฝนตกลงมาอย่างหนักในคืนนั้นภายใต้ท้องฟ้าสีหม่นของกรุงเทพถนนย่านตลาดเก่าเงียบเหงาไฟตามตึกแถวทอยอยดับลงเหลือเพียงแสงสลัวจากร้านข้าวต้มรอบดึกที่ปากซอยที่นั่นป้าน้อยนั่งเงียบๆสวมเสื้อกันหนาวตัวเก่าที่มีแม่ค้าใจดีให้มาใบหน้าของแกยังคงเศร้าหมองตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อวานมีผู้คนมากมายแวะเวียนมาถามไถ่บ้างก็เสนอความช่วยเหลือแต่หัวใจของแกยังคงหนักอึ้งแกไม่คุ้นชินกับการเป็นจุดสนใจตลอดหลายปีที่ใช้ชีวิตข้างถนนสิ่งเดียวที่แกต้องการคือความเงียบสงบและการลืมเลือนแต่ตอนนี้คนทั้งเมืองกำลังพูดถึงชื่อแก แม้แต่เจ้าหน้าที่จากกระทรวงจะมารับตัวแกก็ปฏิเสธอย่างนุ่มนวลโดยบอกเพียงว่าป้าขออยู่ตรงนี้ที่เดิมป้าไม่ได้ไปรบกวนใคร ขณะเดียวกันที่แฟลตตำรวจหมวดอาทิตย์นอนไม่หลับใบหน้าของป้าน้อยวงเวียนอยู่ในหัวเขาสำนึกผิดแต่ความอับอายและความกลัวที่จะเสียอนาคตทำให้เขาไม่กล้าไปขอโทษตรงๆเขารู้ว่าสังคมกำลังรุมประณามตำรวจยับเยินแต่ท่ามกลางความรู้สึกผิดนั้นความสงสัยก็ผุดขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาของพันเอกสุเทพจริงๆหรือ นายทหารที่เคยเป็นข่าวใหญ่โตเพราะหายตัวไปหลังจากถูกกล่าวหาว่าโกงเงินสวัสดิการลูกน้อง วันรุ่งขึ้นอาทิตย์ตัดสินใจสืบเรื่องนี้ด้วยตัวเองเขาแฝงตัวไปที่สำนักงานเขตแซงทำเป็นว่ามาติดตามผลการปฏิบัติงานที่นั่นเจ้าหน้าที่ชื่อคุณสุดายื่นแฟ้มเอกสารเก่าคร่ำครึให้ถ้าคุณตำรวจสงสัยนี่คือข้อมูลที่เรามีค่าแต่ระวังหน่อยนะคะ เคสนี้มันซับซ้อนคุณสุดาเตือนเสียงเบา อาทิตย์เปิดแฟ้มดูข้างในมีรูปถ่ายหญิงสาวหน้าตาคล้ายป้าน้อยแต่ดูสดใสกว่ามากสวมชุดไทยจิตรลดาและติดเข็มกลัดรูปครุฑใต้ภาพระบุชื่อนางนันทิดาวิจิตรชัยภรรยาพันเอกสุเทพเกษียณราชการสถานะสูญหายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สันนิษฐานว่ามีอาการทางจิตหลังจากสามีถูกประกาศจับอาทิตย์ถอนหายใจยาวจ้องมองรูปนั้นงั้นตลอดมา แกไม่ใช่คนจรจัดจริงๆสินะเขาพึมพำ ในขณะเดียวกันที่อีกมุมหนึ่งของเมืองชายชุดดำที่เฝ้ามองเมื่อคืนกำลังเดินฝ่าสายฝนตรงไปยังตลาดเขาชื่อชาตรีชายวัย สี่สิบห้า ปีอดีตลูกน้องคนสนิทของพันเอกสุเทพตั้งแต่ข่าวไวรัลนั่นออกมาเขามั่นใจว่าหญิงชราในคลิปคือนายหญิงที่หายไปชาตรีหยุดยืนหน้าร้านข้าวต้มที่ป้าน้อยนั่งอยู่คุณนายครับเสียงของเขาเบาแต่สั่นเครือ หญิงชราหันมามองช้าๆแววตาฝ้าฟางแต่เมื่อเห็นหน้าชาตรีบางอย่างในใจแกก็กระตุกกูบเอง เป็นใครผมจะชาตรีครับ ที่เคยขับรถให้พันเอกสุเทพดวงตาของป้าน้อยเบิกกว้างสุเทพ สามีฉันเสียงแกสั่นราวกับเพิ่งได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรกหลังจากฝังกลบไปนานชาตรีพยักหน้าครับคุณนายผมตามหาคุณนายมาตลอดตั้งแต่ท่านพันเอกถูกประกาศว่าเสียชีวิตผมไม่คิดเลยว่าคุณนายจะมาตกกรำลำบากแบบนี้ ป้าน้อยก้มหน้ามือขย้ำชายเสื้อกันหนาวแน่นน้ำตาไหลรินเงียบๆถ้าเขาตายไปแล้ว ก็ให้มันจบไปเถอะจ้าฉันเลิกรอมานานแล้วชาตรีมองด้วยความเวทนาแต่คุณนายครับ มีเรื่องหนึ่งที่คุณนายต้องรู้ท่านพันเอกยังไม่ตายครับท่านยังมีชีวิตอยู่ป้าน้อยเงยหน้าขวับอะไรนะ ชาตรีมองซ้ายขวาให้แน่ใจว่าไม่มีใครได้ยินแล้วกระซิบท่านถูกซ่อนตัวหลังจากคดีนั้นระเบิดออกมาท่านไม่ได้โกงท่านถูกเจ้านายใส่ร้ายผมเพิ่งรู้ความจริงเมื่อสองปีก่อนแต่ไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนเบาะแสเดียวที่มีคือคุณนาย ความทรงจำของป้าน้อยหมุนวนกลับมาคืนที่ตำรวจบุกจับสามีที่บ้านพักในลพบุรีเสียงตะโกนและรอยเลือดบนกำแพงหลังจากนั้นแกก็หนีเข้ากรุงเทพเร่ร่อนไปเรื่อยจนสติเริ่มเลอะเลือนและเลือกที่จะเงียบงั้นตลอดมา เขายังอยู่เหรอแกพึมพำผมมั่นใจครับแต่พวกผู้มีอิทธิพลไม่ต้องการให้ความจริงเปิดเผยรวมถึงพวกที่ทำให้ท่านหายไปในตอนนั้น ความเงียบเข้าปกคลุมมีเพียงเสียงฝนและเสียงรถที่วิ่งผ่านไปมาแต่ทว่าการพบกันครั้งนี้ไม่ได้เป็นความลับอย่างที่คิดมีคนในร้านข้าวต้มแอบถ่ายรูปพวกเขาและโพสต์ลงโซเชียลยายคนดังคุยกับชายลึกลับขับรถเก๋งดำมารับแคปชั่นระบุโพสต์นั้นยิ่งทำให้สังคมอยากรู้อยากเห็น คืนนั้นเองที่สถานีตำรวจผู้กำกับประสิทธิ์ได้รับสายจากนายระดับสูงที่กองบัญชาการประสิทธิ์ คดีคนจรจัดนั่นอย่าไปยุ่งมีคำสั่งจากเบื้องบนให้ปิดเรื่องเงียบไว้ก่อนแต่ท่านครับสังคมกำลังจับตาถ้าเราเงียบชื่อเสียงองค์กรผมสั่งให้ปิด รักษาภาพลักษณ์องค์กรไว้อย่าขุดคุยปลายสายตัดไปดื้อๆประสิทธิ์นั่งนิ่งเขาอยู่วงการตำรวจมานานพอที่จะรู้ความหมายของคำสั่งแบบนี้มีเรื่องใหญ่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแน่นอน ตัดกลับมาที่ห้องเช่าเล็กๆแถวตลาดนางเลิ้งชาตรีพยายามเกลี้ยกล่อมป้าน้อยให้ไปกับเขาคุณนายอยู่ตรงนี้ต่อไปไม่ได้ครับ ถ้าท่านพันเอกยังมีชีวิตอยู่คุณนายอาจเป็นกุญแจสำคัญ มีเอกสารเก่ามีสถานที่ลับที่รู้กันแค่สองคนผัวเมียป้าน้อยลังเลแต่ฉันแก่แล้วนะจ๊ะฉันจำอะไรไม่ค่อยได้ สร้อยเส้นนี้ ที่พี่เทพสั่งให้เก็บไว้ใช่ไหม ป้าน้อยคลำจี้ที่คอครับท่านบอกว่าห้ามถอดเพราะความลับอยู่ที่นั่นแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ชาตรีมองสร้อยเส้นนั้นเขม็งจี้รูปตราแผ่นดินดูธรรมดาแต่เมื่อส่องไฟดูใกล้ๆเขาสังเกตเห็นรอยต่อเล็กๆด้านหลังเขาหยิบมีดพับออกมาค่อยๆงัดเบาๆฝาหลังดีดออกเผยให้เห็นชิปการ์ดโลหะขนาดเล็กเท่าเล็บมือซ่อนอยู่ภายในชาตรีตะลึงนี่ไม่ใช่แค่เครื่องรางครับคุณนาย นี่มันที่เก็บข้อมูลท่านพันเอกเคยบอกว่ามีหลักฐานการโกงเงินสวัสดิการอยู่ในมือ น่าจะเป็นอันนี้ป้าน้อยยกมือปิดปากตัวสั่นเทาเพราะไอ้นี่เอง เขาถึงถูกไล่ล่าชาตรีพยักหน้าและถ้าชิปนี้ยังมีข้อมูลอยู่ คนใหญ่คนโตหลายคนต้องร้อนหนาวแน่ๆคืนนั้นพวกเขาวางแผนจะหาคนมากู้ข้อมูลในชิปแต่ที่ภายนอกรถเก๋งสีดำติดฟิล์มมืดสองคันได้มาจอดซุ่มดูอยู่ชายฉกรรจ์ในชุดนอกเครื่องแบบสองคนมองผ่านกล้องส่องทางไกลแล้ววิทยุรายงานพบเป้าหมายแล้วผู้หญิงกับผู้ชายที่ไปหาอยู่ด้วยกัน ขอคำสั่งต่อไป เสียงจากปลายสายตอบกลับมาอย่างเย็นชาอย่าเพิ่งลงมือรอให้แน่ใจว่าของอยู่กับมัน แต่ถ้าพวกมันขยับ เก็บกวาดให้เรียบ เช้าวันต่อมาหมวดอาทิตย์กลับมาที่ตลาดอีกครั้งเขาตั้งใจจะมาขอโทษป้าน้อยแต่สิ่งที่พบมีเพียงกระสอบปุ๋ยว่างเปล่าและเก้าอี้พลาสติกที่ล้มระเนระนาดแม่ค้าคนหนึ่งกระซิบป้าน้อยไม่อยู่แล้วค่ะคุณตำรวจเมื่อคืนมีรถสีดำมารับไปดูท่าทางรีบร้อนอาทิตย์ใจหายวาบสังหรณ์ใจไม่ดีเขาตัดสินใจสืบต่อแม้จะไม่มีคำสั่งเขารู้ดีว่าถ้าเรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังจริงเหตุการณ์เสื้อขาดวันนั้นอาจเป็นเพียงการเปิดประตูสู่อันตรายที่ใหญ่หลวงกว่ามาก ตกดึกที่เซฟเฮาส์ลับแห่งหนึ่งชาตรีและป้าน้อยนั่งอยู่หน้าโน้ตบุ๊กเก่าๆพยายามเปิดดูข้อมูลในชิปไฟในห้องกระพริบทีๆเหมือนไฟจะดับสาธุ ขอให้ข้อมูลยังอยู่ด้วยเถิดชาตรีกระซิบพร้อมเคาะแป้นพิมพ์หน้าจอแล็ปท็อปปรากฏไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสเรียงรายพร้อมชื่อโฟลเดอร์งบลับสวัสดิการ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชาตรีตาค้างเจอมันแล้วเขาพูดเสียงแผ่วแต่ยังไม่ทันจะได้เปิดไฟล์เสียงล้อรถบดถนนดังเอียดที่หน้าบ้านตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆหลายคู่ตรงเข้ามา ป้าน้อยมองชาตรีด้วยความหวาดกลัวจ่า พวกมันรู้ชาตรีรีบปิดคอมพิวเตอร์ดึงชิปออกมายัดใส่มือป้าน้อยคุณนายเก็บไว้ ถ้าผมเป็นอะไรไปห้ามให้ใครเด็ดขาดนอกจากคนที่ไว้ใจได้ ทันใดนั้นประตูหน้าถูกทุบดังปัง ปัง ปัง เปิดประตู นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจชาตรีมองไปที่ประตูหายใจหอบถี่นั่นไม่ใช่ตำรวจที่ดีหรอกครับ พวกเดียวกับที่ทำให้ท่านพันเอกหายไปนั่นแหละ เสียงทุบประตูดังขึ้นเรื่อยๆก่อนจะตามมาด้วยเสียงโครม จากการพังประตูชาตรีหันมาสั่งหนีไปครับคุณนาย ออกทางประตูหลังเดี๋ยวนี้แล้วเองล่ะผมจะถ่วงเวลาไว้ ไป ป้าน้อยวิ่งสุดชีวิตออกไปทางตรอกด้านหลังบ้านขณะที่เสียงประตูพังครืนดังไล่หลังมาแกกลั้นใจวิ่งฝ่าความมืดออกสู่ถนนที่เปียกชื้นจากฝนพรำเสียงไซเรนดังแว่วมาแต่ไกลแต่แกรู้ว่ามันไม่ได้มาเพื่อช่วยแกและในวินาทีนั้นเองเรื่องราวในอดีตที่คิดว่าถูกฝังกลบไปแล้วก็ถูกขุดคุ้ยขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ อากาศยามดึกสงัดเย็นเฉียบหยาดน้ำค้างเกาะพราวบนยอดหญ้าแต่ในตรอกแคบๆย่านนางเลิ้งเสียงฝีเท้าเร่งรีบดังสะท้อนกำแพงตึกป้าน้อยวิ่งกระโผลกระเพลกลัดเลาะไปตามทางเดินแฉะๆที่มีเพียงแสงไฟนีออนกระพริบจากร้านของชำปากซอยลมหายใจของแกหอบหนักหน้าอกแทบระเบิดในกำมือยังกำสร้อยเส้นนั้นไว้แน่นราวกับชีวิตไกลออกไปมีเสียงรองเท้าคอมแบทและเสียงวิทยุสื่อสารหาไปทางทิศใต้ อย่าให้หลุดไปได้ เสียงนั้นทำให้แกตื่นตระหนกกลับมุดตัวเข้าไปซ่อนหลังกองลังกระดาษและถังขยะใบใหญ่หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองเพลแอบมองผ่านช่องว่างเห็นชายชุดนอกเครื่องแบบสองคนวิ่งผ่านไปพร้อมไฟฉายจ่าชาตรี เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคนหนึ่งถามวิทยุยัง มันหนีไปทางซอยสองแต่ถ้าอีแก่นั่นได้ชิปไปเรื่องใหญ่แน่งั้นจับให้ได้ทั้งคู่จับตายก็ได้ ป้าน้อยกลั้นหายใจคำพูดนั้นบาดลึกเหมือนมีดกรีดแกเป็นห่วงชาตรีจับใจถ้าเขาโดนจับการเสียสละทั้งหมดจะสูญเปล่าภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาอีกครั้งคืนที่บ้านแตกสาแหรกขาดเสียงปืนเสียงตะคอก แกหลับตาลงตั้งสติแล้วค่อยๆย่องออกจากที่ซ่อนฝนเริ่มโปรยปรายลงมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันหมวดอาทิตย์กำลังขับรถสายตรวจส่วนตัววงเวียนอยู่แถวนั้นเขาเพิ่งได้รับข้อความลับจากเพื่อนที่ทำงานด้านการข่าวว่าเป้าหมายกำลังตกอยู่ในอันตรายมีทีมสังหารกำลังไล่ล่าอาทิตย์ไม่รอคำสั่งจิตสำนึกสั่งให้เขาต้องทำอะไรสักอย่างบางทีความรู้สึกผิดอาจเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันให้เขาต้องชดใช้เขาเหยียบคันเร่งมุ่งหน้าไปยังพิกัดสุดท้ายที่ได้รับแจ้ง ที่โกดังร้างใกล้ทางรถไฟยมราชชาตรีพยายามกลั้นความเจ็บปวดขณะแนบหลังกับกำแพงสังกะสีเสื้อของเขาขาดวิ่นเลือดไหลซึมจากแผลที่ขมับเขาเพิ่งหนีรอดจากวงล้อมมาได้หวุดหวิดเขาหยิบมือถือรุ่นเก่าขึ้นมาพิมพ์ข้อความสุดท้ายส่งไปหาเพื่อนเก่าถ้ากูไม่รอด ตาหาผู้หญิงชื่อนันทิดาแกถือของสำคัญช่วยแกด้วยข้อความถูกส่งไปยังผู้กองดนัยเพื่อนร่วมรุ่นที่ตอนนี้อยู่หน่วยข่าวกรองทหารหลังจากนั้นแบตเตอรี่มือถือก็หมดลงชาตรีมองออกไปข้างนอก เสียงไซเรนใกล้เข้ามาทุกที เขารู้ว่าเวลาของเขาเหลือไม่มาก ด้านป้าน้อยที่เกือบจะหมดแรงเดินมาถึงหน้าวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง แกทรุดตัวลงนั่งที่ศาลาริมน้ำสับเรือไว้ดึกเดินผ่านมาเห็นเข้าป้า มาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้ป้าขอพักหลบฝนสักประเดี๋ยวเธอจะลุงเข้ามาข้างในสิฝนตกแรงขึ้นแล้ว แกเดินตามเข้าไปนั่งที่มุมโบสกอดสร้อยเส้นนั้นไว้แน่นแต่ข่มตาไม่ลงภาพใบหน้าชาตรีใบหน้าสามีและใบหน้าหมวดอาทิตย์วงเวียนสลับกันไป ตีสามหมวดอาทิตย์ขับรถมาถึงบริเวณใกล้ทางรถไฟเขาลงจากรถและเริ่มสอบถามวินมอเตอร์ไซค์กระดึกนาน่าเห็นป้าแก่ๆหิ้วกระสอบเดินผ่านมาแถวนี้ไหมอ๋อ ยายคนดังนั่นน่าเหรอเห็นวิ่งกระหืดกระหอบไปทางวัดโน้นแน่เหมือนมีคนวิ่งไล่ด้วยนะไม่ต้องคิดซ้ำสองอาทิตย์วิ่งไปทางวัดทันที เขาเห็นรอยเท้าบนพื้นโคลนนำทางไปจนถึงโบสถ์เขาผลักประตูไม้บานใหญ่เข้าไปเบาๆที่มุมห้อง ป้าน้อยนั่งคลุมโปงด้วยผ้าขาวม้าเก่าๆพอเห็นหน้าอาทิตย์แกสะดุ้งสุดตัวคุณตำรวจเสียงแกแหบพร่าอาทิตย์ยกมือขึ้นระดับอกแสดงเจตนาบริสุทธิ์ผมไม่ได้มาจับป้านะครับ ผมจะมาช่วยป้าน้อยลังเลช่วยเหรอ หลังจากที่พ่อหนุ่มทำให้ป้าอายคนไปทั่วเมืองเนี่ยนะผมผิดเองครับป้าผมกราบขอโทษ แต่ตอนนี้ป้ากำลังตกอยู่ในอันตรายคนพวกนั้นไม่ใช่ตำรวจครับพวกมันอันตรายกว่ามาก ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วอึดใจได้ยินเพียงเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีและเสียงสวดมนต์แว่วมาตามสายลมสุดท้ายป้าน้อยก็พูดขึ้นงั้นพ่อหนุ่มต้องพาป้าไปหาจ่าชาตรีอาทิตย์พยักหน้าได้ครับผมสัญญา ในขณะที่โกดังร้างชาตรีที่เริ่มอ่อนแรงได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆใกล้เข้ามาทันใดนั้นเสียงเรียกชื่อเขาก็ดังขึ้นไอ้ชาตรี กูเองดนัยชาตรีหันขวับ ชายในชุดแจ็คเก็ตทหารพร้อมไฟฉายเดินเข้ามา พอเห็นหน้าเพื่อนชาตรีแทบร้องไห้ไอ้นาย มึงมาจนได้ได้ข้อความมึงกูก็รีบมาเลยของอยู่ที่ไหนชาตรีส่ายหน้ากูให้คุณนายไปแล้วพวกมันกำลังตามล่าแกมึงต้องไปช่วยแกไม่ใช่กูดนัยสีหน้าเคร่งเครียดตกลง แกอยู่ที่ไหนไม่รู้ แต่น่าจะวงเวียนอยู่แถววัดใกล้ๆนี่แหละงั้นไปกัน แต่ยังไม่ทันได้ขยับตัวเสียงปืนดังสนั่นปัง กระสุนเจาะทะลุสังกะสีเข้ามาดนัยดึงชาตรีหลบหลังลังไม้ทันทีเวนเอ๋ย ล้อมไว้หมดแล้วการปะทะกันเกิดขึ้นดนัยยิงสวนด้วยปืนพกชาตรีพยายามช่วยแต่บาดเจ็บเกินกว่าจะสู้ไหวไปซะไอ้นาย ไปช่วยคุณนายชาตรีตะโกนกูไม่ทิ้งมึงไปเดี๋ยวนี้ ถ้าแกตายความจริงก็ตายไปด้วยด้วยความจำใจดนัยต้องถอยร่นออกทางหน้าต่างด้านข้าง ทิ้งเพื่อนรักให้นอนจมกองเลือดอยู่ที่นั่น ฟ้าสางอาทิตย์พาป้าน้อยเดินเลี่ยงเมืองไปทางสถานีขนส่งสายใต้เก่าหวังจะหาทางออกต่างจังหวัดแต่ตลอดทางมีรถเก๋งดำขับวงเวียนดักทุกทางออกป้าครับเราขึ้นรถทัวร์ไม่ได้แล้ว พวกมันดักไว้หมดอาทิตย์กระซิบแล้วจะไปไหนมีโกดังเก็บของเก่าแถวพุทธมณฑลเราไปหลบที่นั่นก่อนผมจะติดต่อคนรู้จัก แต่ยังไม่ทันถึงที่หมายรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งมาปาดหน้าชายฉกรรจ์สามคนลงมาจากรถพร้อมอาวุธครบมือส่งตัวอีแก่นั่นมาหนึ่งในนั้นตะโกนอาทิตย์เอาตัวบังป้าน้อยชักปืนประจำกายออกมาผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ วางอาวุธลงไม่ใช่เรื่องของมึงไอ้หนูชายชุดดำตอบเสียงเย็นมึงแสหาเรื่องเกินไปแล้วพวกมึงเป็นใครพวกกูดูมึงตั้งแต่มึงเริ่มขุดคุยเรื่องนี้แล้วหลีกไปซะ แต่อาทิตย์ไม่ถอยถ้าจะเอาตัวแกไป ก็ต้องข้ามศพผมไปก่อนความตึงเครียดถึงขีดสุดเสียงปืนดังขึ้นทำลายความเงียบของเช้าวันใหม่ปัง กระสุนนัดหนึ่งเฉี่ยวไหล่อาทิตย์จนเลือดสาดเขาเสทลาแต่ยังกัดฟันยิงสวนไปที่ล้อรถคนร้ายจนยางระเบิดป้าน้อยกรีดร้องดึงตัวอาทิตย์มาหลบหลังกำแพงพ่อหนุ่ม ทำไมทำแบบนี้อาทิตย์หอบหายใจเลือดไหลซึมเปื้อนเครื่องแบบผมทำผิดกับป้ามาครั้งหนึ่งแล้ว ผมจะไม่ยอมผิดซ้ำสอง ทันใดนั้นรถกระบะโฟร์วีลขับพุ่งเข้ามาเบรกตัวโก่งผู้กองดนัยกระโดดลงมาตะโกนคุณนาย ขึ้นรถเร็วป้าน้อยชะงักคุณเป็นใครเพื่อนไอ้ชาตรี มันส่งผมมาช่วยไม่มีเวลาให้ไตร่ตรองดนัยและป้าน้อยช่วยกันหิ้วปีกอาทิตย์ที่บาดเจ็บขึ้นรถ แล้วซิ่งหนีออกจากจุดนั้นด้วยความเร็วสูงที่เบาะหลังป้าน้อยกดแผลให้อาทิตย์มือแกสั่นเทาอดทนไว้นะลูกอาทิตย์ยิ้มจางๆป้าต้องรอดนะครับ ความลับในสร้อยเส้นนั้น รักษาไว้ให้ดี ท้องฟ้าเหนืออยุธยาดูหม่นหมองเมื่อรถกระบะของดนัยเลี้ยวเข้าไปในพื้นที่สวนเก่าแก่รกร้างบ้านทรงไทยประยุกต์สมัยรัชกาลที่เจ็ดตั้งตระหง่านอยู่อย่างเงียบเหงาราวกับเก็บซ่อนความลับของกาลเวลาไว้ทั้งสามคนลงจากรถอย่างทุลักทุเลป้าน้อยประคองอาทิตย์ดนัยระวังหลังที่นี่คือเซฟเฮาส์เก่าของพันเอกสุเทพ น้อยคนที่จะรู้ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านต้องมาที่นี่ดนัยกล่าวป้าน้อยมองไปรอบๆบ้านหัวใจเต้นแรงความทรงจำในอดีตหลั่งไหลเข้ามา รูปถ่ายแต่งงานของแกกับชายในเครื่องแบบยังแขวนอยู่ที่เดิม ฝุ่นจับหนาเตอะ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากชั้นบนดนัยและอาทิตย์เล็งปืนขึ้นไปจากความมืดชายชราผมสีดอกเลาปรากฏตัวขึ้นแม้จะดูชราภาพมากแต่ร่างกายยังคงยืดตรงสง่าผ่าเผยใบหน้ามีรอยแผลเป็นจางๆแต่แววตายังคมกริบดุจพญาอินทรีลดปืนลงเขาพูดเสียงทุ้มกังวานฉันไม่มีอาวุธป้าน้อยยืนตัวแข็งน้ำตาไหลพรากพี่เทพเสียงกระซิบแผ่วเบาชายชราเดินลงบันไดมาช้าๆแม่นัน นั่นคุณจริงๆหรือทั้งสองโผเข้ากอดกันแน่นท่ามกลางความเงียบงันในบ้านร้าง เสียงสะอื้นให้ของคนทั้งคู่ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือการปลดปล่อยความทุกข์ระทมตลอดสิบสองปีที่ผ่านมา ดนัยก้มหน้าด้วยความเคารพส่วนอาทิตย์ยืนมองภาพนั้นด้วยความตื้นตันท่านพันเอกครับ พวกเรานำชิปข้อมูลมาคืนดนัยเอ่ยขึ้นสุเทพคลายอ้อมกอดมองภรรยาคุณยังเก็บมันไว้อยู่หรือ ป้าน้อยถอดสร้อยยื่นให้ฉันไม่เคยถอดเลยพี่ ตามที่พี่สั่งแต่ฉันไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรสุเทพรับสร้อยมากำไว้แน่นนี่คือหลักฐานที่จะล้างมลทินให้พวกเรา รายชื่อนายพลทุจริตและเส้นทางการเงินทั้งหมดผมต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพราะไม่ยอมร่วมมือกับพวกมันอาทิตย์ตกตะลึงงั้นที่เขาลือกันว่าท่านโกงโกหกทั้งเพสุเทพตอบเสียงเข้มพวกมันป้ายสีผม แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นแสนสั้นเสียงรถยนต์หลายคันเบรกดังสนั่นหน้าบ้านดนัยมองลอดหน้าต่างพวกมันมากันเป็นกองทัพเลยครับท่านสุเทพหันมามองภรรยาและเด็กหนุ่มทั้งสองพวกคุณต้องหนีไป ผมจะถ่วงเวลาไว้เองไม่ป้าน้อยตะโกนฉันเสียพี่ไปครั้งหนึ่งแล้วฉันจะไม่ยอมเสียพี่ไปอีกสุเทพจับมือภรรยาครั้งนี้เราจะไม่แพ้ แต่คุณต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเปิดโปงความจริงเสียงถีบประตูหน้าดังโครม ชายชุดดำนับสิบคนบุกเข้ามานำโดยชายใส่สูทท่าทางภูมิฐานแต่แววตาอำมหิตไม่ได้เจอกันนานนะสุเทพ นึกว่าตายหาไปแล้วซะอีกสุเทพยืดอกเผชิญหน้ายังหรอก และคราวนี้คนทั้งประเทศจะได้รู้สันดานพวกแก การปะทะเดือดพล่านขึ้นในบ้านทรงไทยกระสุนปลิวว่อนดนัยยิงสกัดจากบันไดอาทิตย์แม้จะเจ็บแต่ก็ช่วยยิงคุ้มกันสุเทพใช้ปืนลูกซองเก่าแก่ยิงตอบโต้ด้วยความแม่นยำราวกับจับวางแต่กำลังคนฝ่ายตรงข้ามมีมากกว่าพานันทิดาหนีไป ออกทางท่าน้ำสุเทพตะโกนสั่งไปเถอะครับป้าดนัยฉุดแขนไม่ พี่เทพด้วยความจำเป็นดนัยและอาทิตย์ต้องลากตัวป้าน้อยออกไปทางหลังบ้านก่อนจะพ้นประตู แกหันกลับไปมองสามีเป็นครั้งสุดท้ายสุเทพยืนตระหง่านอยู่กลางห้องโถงยิ้มให้แกอย่างอ่อนโยนรักษาชิปไว้ให้ดี นั่นคืออนาคตของชาติ เสียงปืนนัดสุดท้ายดังก้องกังวาน หลายชั่วโมงต่อมากองกำลังตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษเดินทางมาถึงหลังจากชาวบ้านแจ้งเหตุสภาพบ้านพังยับเยินภายในพบศพมือปืนหลายนายและร่างไร้วิญญาณของชายชราในชุดเครื่องแบบทหารเก่าๆที่ยังกำปืนแน่น พันเอกสุเทพ ข่าวระเบิดออกไปทั่วประเทศแต่คราวนี้ทิศทางลมเปลี่ยนไปไม่ใช่ข่าวอาชญากรแต่คือข่าววีรบุรุษผู้ถูกใส่ร้ายดนัยส่งมอบชิปข้อมูลให้กับปปช.และศาลทหารข้อมูลในนั้นเปิดโปงเครือข่ายทุจริตระดับบิ๊กเนมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลค่านับหมื่นล้านบาท นายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนถูกออกหมายจับทันที ชื่อเสียงของพันเอกสุเทพได้รับการกอบกู้คืนมาอย่างสมเกียรติรัฐบาลมอบเหรียญกล้าหาญและเลื่อนยศให้เป็นกรณีพิเศษและเรื่องราวของป้าน้อยคนจรจัดที่กลายเป็นภรรยาวีรบุรุษกลายเป็นตำนานบทใหม่ของความยุติธรรมที่มาช้าแต่ก็มาถึง ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาณอนุสรณ์สถานแห่งชาติพิธีไว้อาลัยถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายท่ามกลางสายฝนพรำป้าน้อยยืนอยู่หน้าหลุมศพสามีในชุดดำสุภาพข้างกายมีหมวดอาทิตย์ที่แขนยังใส่เฝือกขอบใจนะพ่อหนุ่มที่มาป้าน้อยกล่าวเบาๆผมต่างหากครับที่ต้องขอบคุณป้า ถ้าไม่ใช่เพราะป้าผมคงไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของเครื่องแบบที่ผมใส่อยู่ป้าน้อยลูบป้ายชื่อหลุมศพเขาไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบหรอกจ้ะแต่เขาซื่อสัตย์ และในโลกนี้ความซื่อสัตย์มักต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงเหลือเกินอาทิตย์ทำความเคารพศพผมสัญญาครับ ผมจะรักษาเกียรติของท่านไว้ หลายเดือนผ่านไปชีวิตเริ่มกลับสู่ความสงบป้าน้อยย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็กๆชานเมืองนครปฐมที่ทางการจัดหาให้ไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไปแต่แกยังคงใช้ชีวิตสมถะมักทำโรงทานเลี้ยงเด็กกำพร้าแถวบ้านเสมอบนฝาผนังบ้านมีรูปถ่ายเก่าของแกกับสามีแขวนอยู่ใต้ภาพมีลายมือเขียนหวัดๆว่าความจริงอาจมาช้า แต่ไม่มีวันตาย ในจอโทรทัศน์รายงานข่าวล่าสุดศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตสี่นายพลเอี่ยวคดีทุจริตงบกลาโหมปีห้าหกป้าน้อยยิ้มมุมปากเล็กน้อยแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างลมเย็นยามเย็นพัดใบไม้ไหวเป็นครั้งแรกในรอบสิบสองปีที่แกรู้สึกถึงความสงบในหัวใจอย่างแท้จริง วันหนึ่งอาทิตย์แวะมาเยี่ยมพร้อมจดหมายซองหนึ่งป้าครับนี่จากผู้บัญชาการ ทางการจะจารึกชื่อป้าและพันเอกสุเทพไว้ในหอเกียรติเพื่อเป็นบทเรียนสอนใจตำรวจและทหารรุ่นหลังครับป้าน้อยรับจดหมายมาน้ำตาคลอเบ้าขอบใจนะลูก บางทีสวรรค์ก็เขียนบทละครที่ขมขื่นที่สุดเพื่อให้มนุษย์เรียนรู้ว่าหัวใจคนมันสำคัญแค่ไหน ทั้งสองนั่งเงียบๆที่ระเบียงฟังเสียงฝนซาเม็ดโลกดูสงบลงราวกับบาดแผลในอดีตกำลังได้รับการเยียวยาและในยามสนธยานั้นป้าน้อยมองขึ้นไปบนฟ้ากระซิบเบาๆพี่เทพ เราทำตามสัญญาแล้วนะ ความจริงได้กลับบ้านแล้ว บนท้องฟ้าเมฆฝนค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปดวงอาทิตย์ยามอัสดงสาดแสงสีทองอ่อนๆลงมาราวกับธรรมชาติกำลังกล่าวคำอำลาและสดุดีแด่สองดวงวิญญาณผู้ผ่านพายุร้ายมาอย่างยาวนาน